เย้ ถึงวันหยุดสักที ได้เวลาออกไปพักผ่อนกันแล้วค่ะ วันนี้ไปไหนดีนะ ปกติขี้เกียจสระผมเองค่ะ ออกมาสระผมซะหน่อยละกัน สระเสร็จเป็นนางพญาซะเลย ปกตินุ่นชอบนั่งรถ BTS ค่ะ สะดวกและไปได้ทุกที่ในกทมเลย ใช้เวลาเดินทางนานมาก ตอนนี้ก็มาถึงจุดหมายของเราแล้วค่ะ วันนี้นุ่นอยู่สยาม ส่วนมากวันหยุดนุ่นชอบมาซื้อของคนเดียวค่ะ อัปเดตมังงะเล่มใหม่ที่ตามซะหน่อย เสร็จแล้วไปหาอะไรน่ารักน่ารักกัน ปิ้นปิ้นนุ่นเป็นคนชอบชินนามอนมากเลยค่ะ ก็เลยมาเดินโซนซานริโอช็อปอุ้ยเขาทำสินค้าน่ารักมากเลย ของหลอกเด็กเต็มไปหมด ล่าสุดทำกล่องสุ่มด้วย ไม่ให้ซื้อดีๆอย่างนั้นเหรอ อย่าหวังจะได้กินฉัน ของหลอกเด็กแบบเนี้ยนะ โอ้โห มาเดินดูไว้ อนาคตค่อยซื้อก็ดีต่อใจแล้วค่ะ ของหลอกเด็กทั้งนั้น แตกเงอะ และวันหยุดก็ต้องมีของอร่อยนะคะ เติมพลังก่อนไปลุยต่อ
และนุ่นมาลุยคอนเสิร์ตที่ Lido Connect ค่ะ
ที่นี่เป็นงานคอนเล็กๆที่ดีมาก นุ่นมาคนเดียวอยู่บ่อยๆค่ะ ส่วนมากงานจะจัดช่วงค่ำวันธรรมดา ที่นี่ทั้ง sound ทั้งแสงและบรรยากาศคือคุ้มราคาบัตรสุดๆเลย ยิ่งถ้าได้ดูศิลปินคนโปรดก็ยิ่งฟินเลยค่ะ เช่นนุ่นวันนี้ตั้งใจมาดูพี่มอวสุค่ะ อีกหนึ่งศิลปินโปรดเลย
ไม่ต้องรีบนอน เพลินไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังไปที่ริมหาดและเยียพื้นทราย Oh I love you song.
นุ่นการันตีได้เลยว่าถ้าใครได้มาดูศิลปินคนโปรดที่นี่ต้องได้รับประสบการณ์ดีๆกลับไปแน่นอนค่ะ วันนี้พี่มอชมว่านุ่นเสื้อสวยด้วยแหละ ส่วนมากคอนเสิร์ตจะจบประมาณหลัง4 ทุ่มนะคะ พอออกมาเดินสยามช่วงกลางคืนก็คือสวยมากไม่มีคนเลย
แต่นุ่นมาคนเดียวอ่ะ ไม่มีคนถ่ายให้กลับบ้านดีกว่า
และนี่คือ1วันหยุดสไตล์ไปไหนมาไหนคนเดียวของนุ่นค่ะ หวังว่าจะชอบกันนะ